สวัสดีครับ ผมบูมสอนเทรดนะครับ ก็มาพบกับสาระดีๆทางด้านการเงินและการลงทุนกัน เมื่อวานนะครับ บิตคอยน์ก็ได้วิ่งร่วงมาอย่างรวดเร็วนะครับ เกือบ 15% ในวันเดียว ก็เป็นการทิ้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ เป็นโอกาสในการเทรดของใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากจะสะสมบิตคอยน์ในราคาถูก แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยโดน stop loss นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงรวมคำศัพท์ FOREX ที่มือใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้ควรจะรู้นะครับ เริ่มกันเลยครับ คำศัพท์แรกที่เราควรรู้นะครับ ก็คือคำว่า Pip นะครับ PIP นะครับ อ่านว่า Pip แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า Point นะครับ คำว่า Pip กับคำว่า Point เนี่ยจะเป็นคำที่ใช้บ่อยมากในการเทรดในหลายแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเราดูราคาของสินค้าด้านขวานะครับ อันนี้ก็คือราคาของค่าเงินยูโร USD นะครับ ถ้าเราดูในทศนิยมหลักหน่วยเนี่ย เราจะเรียกว่า point นะครับ มักจะเป็นเลขคี่นะครับ หลักที่ 3 หลักที่ 5 นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในหลัก 10 เนี่ย เราจะเรียกว่า Pip นะครับ ก็จะเป็นทศนิยมส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 4 นะครับ ความสำคัญของ point ของ Pip เนี่ย point เนี่ยจะใช้ในการเขียนโปรแกรมในการทำ robot นะครับ ส่วน Pip เนี่ยมักจะบอกว่า spread เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ spread มีค่าเป็นกี่ pip นะครับ โดย 10 point เนี่ยจะเท่ากับ 1 pip เสมอ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างกันนะครับว่า point กับ pip ใช้ตรงไหนบ้าง หน้าจอนี้ก็คือหน้าจอเทรดของเรานะครับ เข้าไปที่คอลัมน์นะครับ เราเลือกให้มันโชว์ค่า spread นะครับ มันก็จะโชว์ค่า spread ให้เรานะครับ ค่า spread เนี้ยจะมีหน่วยที่เรียกว่า point นะครับ ก็ตัวอย่างเช่น XAU USD นะครับ หรือว่าทองคำ spread ก็จะคือ 200 point หรือว่า 0.2 เหรียญนะครับ USD JPY spread ก็คือ 8 point นะครับ หรือว่า 0.008 นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าเป็น point แล้วก็อย่าง AUD U นะครับ ก็ spread ก็คือ 12 point นะครับ เวลาเราเรียก spread เนี่ย ถ้าเรียกเป็น point มันจะเยอะ เรียกเป็น pip จะสะดวกกว่านะครับ ก็คือเราจะเรียกว่า spread XAU USD ก็คือ 20 pip spread ของ USD Swiss franc ก็คือ 1 pip นะครับ เป็นต้นนะครับ ในการเทรดนะครับ ในการตั้ง TP stop loss เนี่ย เราจะต้องระบุเป็น point ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเข้ามาที่ order นะครับ มันจะให้เรากรอกตรงนี้นะครับ เป็น point เห็นไหมครับ เวลาเราทำโค้ดเขียน EA ก็เหมือนกันนะครับ เราต้องบอกให้ robot รู้ถึงระยะที่เราต้องการทำกำไรหรือว่าทำการตั้ง stop loss โดยการระบุเป็น point นะครับ และนี่ก็คือการใช้งาน point กับ pip นะครับ ใช้ให้ถูกต้องนะครับ คำศัพท์คำต่อไปที่เราต้องรู้นะครับก็คือคำว่า Spread นะครับคำว่า Spread นะครับก็คือส่วนต่างของราคาที่โบรกเกอร์ทำการเสนอซื้อเสนอขายให้กับเรานะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟด้านขวานะครับ เวลาเราดูบนกราฟเนี่ยเราจะเห็นเส้น2เส้นที่ราคาไม่เท่ากัน มันจะมีราคาเส้นล่างเราเรียกว่า bid นะครับ bid เนี่ยเป็นราคาที่โบรกรับซื้อจากเรานะครับ ก็คือถ้าเราขายเราจะได้ราคาด้านล่างนะครับ ได้ราคาขายที่ bid นะครับ ซึ่งเป็นราคาตัวที่ถูกนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อนะครับจากโบรกเกอร์เรากดคำสั่ง buy ไป เราจะได้ราคาที่ Ask นะครับ ได้ราคาตัวที่แพง ดังนั้นเวลาเราทำการซื้อขาย 1 ครั้งนะครับโบรกเกอร์เนี่ยจะได้ค่า Service Charge จากเราในรูปของ Spread นะครับ เป็นรูปส่วนต่างของ Ask ลบ Bid นะครับ จากกราฟนะครับ ผมย่อ time frame มาที่ 15 นาทีนะครับ เราเห็นเส้นล่างใช่ไหมครับ เส้นล่างเนี่ยเราเรียกว่าเส้น bid นะครับ ให้เราดูในสินค้าที่ชื่อว่า BTC USDM นะครับ ส่วนเส้นบนเนี่ยเราเรียกว่าเส้น Ask ส่วนต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะโชว์ในช่อง Spread ที่เป็นเครื่องหมายตกใจช่องนี้นะครับ ก็ spread ของ Bitcoin นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 5,000 ถึง 8,000 point นะครับคำศัพท์ที่เราควรรู้คำศัพท์ต่อไปก็คือคำศัพท์ที่ใช้ในการซื้อขายนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเราจะใช้คำศัพท์ว่า buy นะครับ เป็นการเก็งกำไรในทิศทางขึ้น ถ้าเราทำการเปิดออเดอร์แล้วราคามีทิศทางเคลื่อนที่ในทิศขึ้นนะครับ เราก็จะได้กำไรจากการซื้อนะครับ แต่ถ้าเราทำการ buy หรือว่าซื้อแล้วมันลง เราก็จะเกิดการขาดทุนจากการเทรดออเดอร์นั้นนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง short หรือว่าคำสั่ง sell นะครับคำสั่งนี้จะเป็นการที่เราเก็งกำไรไว้ในทิศทางลงนะครับ เมื่อราคาลงตามที่เราต้องการแล้วเราทำการปิดสถานะ เราก็จะได้กำไรมานะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเราก็จะขาดทุน ทีนี้คำศัพท์ต่อไปก็คือคำว่า leverage นะครับ leverage เนี่ยเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์พวก forex พวก CFD นะครับ leverage เนี่ยก็คือเหมือนมันเปรียบเสมือนเงินให้ยืมจากโบรกเกอร์นะครับ ให้เรามีอำนาจในการซื้อขายมากขึ้น โดยปกตินะครับ1หลอตที่เราเทรดเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณแสนเหรียญนะครับ สมมุติว่าเรามีทุน1,000เหรียญนะครับ ถ้าเราเทรดโดยไม่มี leverage นะครับ เราจะออกหลอตได้แค่ 0.01 นะครับ เพราะว่า 0.01 เนี่ยก็จะมีมูลค่าเท่ากับ1,000เหรียญครับ แต่ถ้าโบรกเกอร์ให้ leverage เรา 5 เท่านะครับ เราจะออกหลอตได้เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าก็คือออกหลอตได้ถึง 0.05 นะครับ แล้วก็ถ้าโบรกเกอร์เนี่ยให้ leverage เราถึง 2,000 เท่านะครับ เราก็จะออกหลอตได้สูงถึง 20 หลอตเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ Leverage ก็คือเราสามารถทำการซื้อสินค้ามากกว่าเงินที่เรามีได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเทรดโดยใช้ Leverage เนี่ย เมื่อเราผิดทาง เราก็จะขาดทุนได้เยอะเช่นกัน ดังนั้นคนไหนที่ต้องการใช้ Leverage ในการเทรดสูงๆ ก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับ การลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ คำศัพท์ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาในวงการเทรดรู้นะครับ ก็คือคำว่า swap นะครับคำว่า swap เนี่ยมันคือ Overnight interest rate หรือว่าค่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของคู่สกุลเงินที่เราเทรดไว้ ซึ่งคิดเป็นต่อวันจาก order buy หรือ order sell นะครับ โดยค่า swap เนี่ยของแต่ละโบรกหรือว่าของแต่ละคู่เงินจะไม่เท่ากัน เราสามารถเช็คได้จากโปรแกรม MT4 นะครับ ก็คือถ้าเป็นในมือถือก็กด Contract Specific นะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างผมเทรดออสอยู่นะครับ ก็คลิกขวาเข้าไปที่ Specification นะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะบอกว่าค่า swap ต่อวันของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นถ้าเรา long เนี่ยเราจะเสียประมาณ 1.23 point ต่อวันนะครับ แต่ถ้าเรา short นะครับ เราจะเสีย 0.7926 นะครับ long ก็คือเราเล่นฝั่ง buy นะครับ short ก็คือเราเล่นฝั่ง sell นะครับ แล้วก็ในการคิด swap 3 วันนะครับ 3 วันนี้ก็คือเอาวันเสาร์อาทิตย์มารวมด้วย ก็จะคิดรวมในวันพุธนะครับสำหรับโบรกส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นข้อควรระวังในการเทรดนะครับ ถ้าเราเทรดเนี่ยให้เราดูว่าโบรกเกอร์คิด swap เราวันไหนนะครับ บางโบรกเนี่ยจะคิดในวันพุธ ซึ่งที่เมื่อกี้ผมให้ดูก็คือ เขาจะคิด swap ของ 3 วันก็คือวันพุธวันเสาร์อาทิตย์รวมกันในวันพุธ จะเป็นวันที่เสีย swap มากที่สุดนะครับ แต่อย่างบางโบรกนะครับ เช่น GOMX เนี่ยจะมีการคิดค่า swap ในวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ AUD เหมือนกันนะครับ Specific ก็จะมีการคิดค่า swap รวมในวันศุกร์นะครับ ถ้าท่านถือวันศุกร์เนี่ยท่านจะโดน swap ของวันเสาร์อาทิตย์ไปด้วยก็โดนเป็น 3 เท่าของยอดดังกล่าวนะครับ ผมก็หวังว่าคำศัพท์เกี่ยวกับ FOREX ที่ผมเอามาแชร์กับท่านในตอนนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ